สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เวลา แปดนาฬิกาสามนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเต็ด โดยมีนายธานีทองภักดีเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนนายไซมอนไบรซ์ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ นายไมเคิลจอห์นฮอลโลเวย์ผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับ เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนโดยมีนายณัฐพงศ์สิทธิชัยอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอัครราชทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศและทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอัครราชทูตพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและคู่สมรสรวมทั้งกรรมการบริหารโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนพร้อมคณะผู้บริหารโรงแรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม โดยจะทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุขประมุขและผู้แทนของประเทศต่างๆณพระราชวังบักกิงแฮมในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน